สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาผู้ชมทุกท่าน ไปเยี่ยมชม dungeon กากอยนะครับ เป็น dungeon ที่โหดที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ หมายถึง dungeon ที่ใช้กุญแจเข้าไปนะครับ เวลาที่เราจะไปเราก็ต้องมีกุญแจกากอยก่อนนะ แต่ว่าผมจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนครับว่าไอ้ dungeon กากอยมันไม่มีค่าพอที่เราจะเข้าไปหรอกครับ ไว้ถึง dungeon ผมจะบอกว่าเหตุผลมันเพราะอะไรนะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง warp ไปที่เมืองที่2ก่อน พอถึงเมืองที่2แล้วเราก็เริ่มวิ่งไปได้เลยนะครับ ตรงไปที่ dungeon ทันที และตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้า dungeon เป็นที่เรียบร้อย หน้าประตู dungeon ก็จะมีหัวกะโหลกอยู่2อันนะครับ แจกันอีก3ใบ แล้วก็แจกันแตกๆอีกใบหนึ่ง พอเราซูมเข้ามาเราก็จะเห็นหัวกะโหลกนะครับ สีขาวๆ ตาแดงๆกระพริบแมบๆ นี่กูพูดตามที่เห็นเลยนะเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วเราก็เข้า dungeon กันเลยดีกว่านะครับ พอเราเข้ามาใน dungeon แล้วมอนทุกตัวมันจะถูก buff ให้ตีแรงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ Dead Eye ตีแรงมากเลย ขนาดผมใส่เกราะเขียวแล้วยังเอาไม่อยู่เลย damage มันเนี่ย ปกติถ้าอยู่นอก dungeon มอนพวกนี้มันตีผมไม่เข้านะทำ damage ไม่ได้ แต่พอเข้ามาแล้วมันตีผมแรงมากเลยดูนี่ damage รุนแรงมาก สงสัย GM มันไม่อยากให้ใครเข้ามานะครับ มันก็เลย buff ให้แรงขนาดนี้นะ และใน dungeon นี้มอนมันน้อยมากครับ มอนน้อยแล้วก็ damage แรง เสี่ยงตาย เสี่ยงตายแล้วยังได้ของน้อยอีก rate การ drop ก็ต่ำมาก ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ไม่ควรจะเข้ามาเลยครับ กุญแจก็ราคาแพง ราคาตั้ง1.4 ล้าน เสียเวลาเข้ามาเปล่าๆนะครับ ผมเคยเข้ามา2ครั้งแล้วล่ะ แค่เข้ามาเล่นเฉยๆ ถ้าจะมาฟาร์มเอาของนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ เรียกได้ว่านอก dungeon กับใน dungeon มันต่างกันแค่อย่างเดียวคือเสี่ยงตายเท่านั้นเองนะ สำหรับผมแล้ว dungeon นี้มันก็เหมือน dungeon ไร้ค่านะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แค่นี้แหละทีนี้เราก็มาทัวร์กันต่อดีกว่านะครับ พอเราเข้าประตูมาแล้วก็จะเห็นมอนพวกนี้มีพรมแดงๆ แล้วก็มีไฟติดอยู่ข้างกำแพงนะครับ ถ้าใครคิดจะเข้าไปฟาร์มใน dungeon นะครับ ผมแนะนำเลยแวมไพร์ dungeon แวมไพร์ยัง drop ของดีกว่านี้นะครับ เรียกได้ว่า rate การ drop เงิน drop item สูงกว่านี้เยอะเลย โอ้ยมอน3ตัวไม่ตีแรงชิบหายเลย เอ้ายืนโง่ๆให้มันฆ่าทิ้งอีก โอ้โหกู เรียบร้อยตายอนาถ สังเวยเดสเกลไปอันหนึ่ง